สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ขวัญฟ้าก็ได้มาตามแนวทางของปู่สี่สิบนะครับ ปู่สี่สิบงวดเมื่อกี้นะครับ ชุดเต็มกับเขานะครับเก้าสี่ตรงๆนะครับ งวดนี้มาเบิ่งครับว่าปู่สิให้ตัวใดสิปล่อยหรือยังนะครับ ไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้มาหลายเจ้านะครับ
ไม่มา
หลายช่อง
หนึ่งไม่มาหน่วย
ครับปู
บน
โอ้
เก้าไม่มาหน่วย
นะครับ
งวดที่หนึ่งร้อยสาม
เต็มเลยนะครับ
ครับจับอยู่นะปูเนาะ
แต่ว่ามันนั่นนั่นมันไปไปเขาเล่าพัฒนา
อ๋อแปด
สี่แปดหนึ่งบน
แปดหนึ่งขอเรา ขอเรา
เก้าสี่ล่าง
เก้าสี่ลาง
ไปเขาเล่าพัฒนา
มันมันออกประเทศลาวเราเลย
อืมไปขอเล่า
โอ้ยไปเขาเล่าทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
อยู่ไทยโดนนะครับเขาเล่านะปู่
แต่ว่าพวกก็เจ้าซื้อที่จะได้เยอะหรอก
ครับปู
แม่นครับผมครับ
อ่ะนี่ครับงวดที่ผ่านมา
โอ้เล่าเล่าคือออกคักแต่มันออกประเทศลาวแล้วเลยกูสี่ศูนย์
ครับ
ครับผม ไปเล่าเลยที่ปู่
เล่าเบิด
ไปเล่าแล้วเขาตรง
เก้าสี่นะครับเนาะ
ๆบอตัวตัวแปดหนึ่งกับแมน
ไอ้แปดหนึ่งแมน
แปดหนึ่งกับแมนเล่าครับผม
สี่แปดหนึ่งเนี่ยเนาะรางวัลที่หนึ่ง
เก้าสี่กับแมน
เก้าสี่กับแมนเก้าสี่
บนมันออกตัวนี้เนาะ
ไปออกเล่ามั้ยครับ
ครับ
เล่าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้
งวดนี้ครับผมปู
งวดนี้เอาเลขเอาเลขดับงวดที่อันนี้รับล่างอันนี้อยู่งวดที่งวดที่หนึ่งร้อยสี่
สองดับสิบบนสี่ดับหน่วยบน
ครับ
ตัวสี่กับแปดงวดที่สามสิบสองต้องเดินต่อเนาะงวดที่สามสิบสอง
ครับ
ในโค้งมันอยู่งวดนี้มันสิมันสิมีอย่างสี่แต่ว่าเขาวัดนั่นได้ขัดเน้นนะ
ครับปู
ครับ อันนี้ยังเต็มสูตรเป็นบอก
เต็มสูตร
ท่านผู้ชมนี่ครับเก้าสี่ตรงตรงๆล่างขึ้นบนโอ้นะ
เทียบหน้าจอเบิ่งนะครับได้เอฟ
รอบ
ซี
ปู
เลขล่าง
รัฐบาลไทย
ครับผม
นะครับเนาะ
ก็เก้าสี่เนาะ
ครับ
ครับ
อันลาวก็ยังมาเก้าสี่อยู่
ครับ
แล้วเราจะมาเขาเก้าชีนะปู
อ้าวบัดนี้ พากันนั่งลุ้นอยู่แต่บางเรื่องมันสิออกเลขกูสี่ศูนย์นี่บาทนี่เสียหน่อย
อืม
ครับ
ออกอีหลีเลยทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
ครับ
ครับผม
พากันนั่งเบิ่งอ้าวจังซี่ก็มี
เอา แคปหน้าจอครับ ชุดล่างนี่ครับชุดล่างนะครับ
ท่านผู้ชม
เต็มสูตรครับนี่ครับ
คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนะครับผม
เก้าสองสองเก้า สามสองสองสามเก้าห้าห้าเก้าสามห้าห้าสามเก้าหกหกเก้าสามหกหกสาม
เนาะเฮา
ปูนี่ครับ
เฮาเอางวดเลขเด็ดมันงวดก่อนมันได้
ครับ
สี่หกแปดมาตัวเนาะ
ครับ
ครับ
ล่างมันงวดนี้มันได้เก้าหนึ่งสาม
ครับ
งวดที่สามสิบงวดที่สามสิบสาม
ครับปู
ครับผม
เฮามาจับคู่กับหนึ่งสองห้าหกงวดที่สี่สิบสอง
ครับ
อืม ครับ
มันออกมามันจะเป็นหน้าตาจังซี่
ครับ ปูตัดตัดสามหลักสิบเนาะปูเนาะเพราะว่าสามดับสิบล่าง
แม่นเฮาเอาสามหลักสิบ
นี่ครับ
หน่วยหน่วยรับหนึ่งเฮาก็เลยโหลดหลักหนึ่งออก
ครับ สามสองสามห้าสามหกนี่ปูตัดด้วยครับเหลือเก้าคู่เท่านั้นนี่ครับผม
มัน หลัก บ่มี หนึ่งบ่มีในหลักสิบเฮาก็เลยเอาออกตัวหนึ่ง
ครับ
ครับ
เลยหลุด
ครับผม
คันเฮาบ่มักเฮาก็ตัดเอาใหม่แต่ว่าที่
ครับ
อืม
แน่ๆในในนี่สามสิบเอ็ดตัวนี่
ครับ
เข้ามาแล้วสามสิบสองงวด
ครับผม
อืม
มันเดินของมัน
ครับ
โอ้ยนั่นได้อีกคลิปหนึ่งเหรอนั่นว่ามาแล้ว
อืมครับ
เลขเอาทั้งหมดทั้งล่าง
เขาทั้งหมดทั้งล่างนี่เนาะไม่ว่าเราถือทั้งหมดทั้งล่าง
ไปครับปู
อันเนี้ยเพิ่นมา
แม่นแต่ว่าเพิ่นบ่ถือดอกเพิ่นเพิ่นคัด
เดี๋ยวคนอัดอยู่คนอัดอยู่
เพิ่นคัดสี่ สี่กับหกไง
ว่าให้ปูบอกอะไรตัวใด
เพิ่นคัดเพิ่นคัดเน้นๆก็สี่เจ็ด
อืม
เอาเอาอัน
นะ
ครับ
เอาเต็มสูตรเอาเต็มสูตรได้ได้
เต็มสูตรก็มี
ท้ายเอาท้ายเอา
ครับ
เอาไปตัดเอา
เต็มสูตรเมียนได้แน่นี่บ่เอาที่ปูตัดออกหมดเลยบ่
แม่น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 
ชุดล่างจับคู่แห่งชุดล่าง
จับคู่ให้แล้วนี่นี่
นี่บ่ค่ะเอาแต่ที่บ่ขีดบ่เก้าสองเก้าสองเก้านี่บ่ค่ะ
นี่นี่นี่ นะ มันสิมีจังซี่ล่ะนี่ มีเก้าสองสองเก้าแล้วสองสามจังซี่นะ
อืม นั่นนะครับ
อันนี้เป็นบนหรือเป็นล่างคะปู
มันมี เต็มสูตรมันนี่อยู่นี่คันเฮาเอาล็อกตัวนี้ มันสิมีแต่ เก้ากับสามจับคู่สองห้าหกนี่นะมันมีสิบสองคู่นี่
ครับ
อันนี้บนหรือล่างค่ะ
ล่างอย่างเดียวเด้นี่
ล่างอย่างเดียวนะครับ
ล่าง ล่างอย่างเดียวตรงตรง
ตรงๆนะครับ กับแนวทางเลขดับนะครับ
มันมันก็ตรงตรงแต่มันกลับไปให้แล้ว
ครับผม
ปกติมันมีอยู่หกคู่นะ
อืม ครับ
สองสามสองเก้า ห้าสามห้าเก้า
ครับ
หกสามหกเก้าซ้ำอย่างนี้นะ
อืม
ก็กลับก็เส้นนะ
อันนี้อันนี้ตัด
ชุดนี้เดินดีมาสามสิบสองงวดเนาะครับเนาะ
แม่น
อืม
งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบสอง
ครับผม
อันนี้ก็สูตรของมันนี่
ครับ
แล้วผู้ใดเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดเอา
อืม อันนี้สูตรเนาะครับ
สูตรมันสองสูตรสองสูตรชนนะ
สูตร สองสูตรส้นกัน
สองสูตรมันจะได้ อันของของสูตรนี่มันจะเป็นตัวนี้งวดที่สี่สิบสอง
อ่า ครับ ครับ
สูตรนี่มันจะเป็นงวดที่ สามสิบสอง
ครับผม
เก้าหนึ่งสามเลขวิ่งมันนะ
อืม ครับ
มันมันมาวิ่งหนึ่งหนึ่งผลว่ามีในสิบในหน่วยนี่นะ
ครับ
แต่มันก็เป็นไปได้ให้กัน
อัน ปูให้เต็มสูตรก่อนบ่ค่ะยังบ่ได้เน้นบ่
ยังบ่ได้เน้นเน้นคืองวดที่หนึ่งร้อยสี่นะ
ครับ
งวดก่อนเป็นงวดที่หนึ่งร้อยสาม
เอาบ่แว่นตา
หลายคนค่ะ
เอาครับ แคปหน้าจอครับ แนวทางปูสี่ศูนย์นะครับ หลังจากที่เข้ามา
อันนี้บน
เก้าซี่ตรงๆนะครับ
บนเฮาให้ล่าง
เงือบนไม่ลาง
มันบันนี้ได้ขึ้นบนนะ
ครับผม
ค่ะปู่ เสียดายเนาะ
อืมครับ
แต่ว่าก็ถือคือเก่าเด้ค่ะ
แคปหน้าจอครับ
ถือคือเก่า
คนผู้คนผู้ กับผู้พูดผู้ใส่ซื้อเป็นก็สิได้เนาะ
ครับผม
เขียนแล้วหรอ
เขียนได้แล้วเดี๋ยวคนไป
เดี๋ยวสรุปก่อน
มันมันบ่ถึงตัวเน้นเฮา
แม่นอยู่ครับ
ตัวเน้นมันตัวเน้นมัน
แต่ว่าก็มักอยู่นะครับ เก้า
แม่น
เก้าแปด
เก้ากับศูนย์
อืม
เก้ากับศูนย์นี่มันหนีขึ้นบน
ครับ
เก้า มันดึงหมู่ขึ้นบน
ครับผม
แต่ว่าเลขวิ่งห้องสี่กับแปดเนี่ย
อืม
สี่กับแปดมาตัวงวดที่สามสิบสอง
ให้เอาตนาเราซื้อกับพ่อแล้ว บ่เอาเลขก็ได้
เก้าเก้ากับศูนย์งวดที่สามสิบพันพันนี้ขึ้นบนตัวนี้
เอาเขียนให้
นี่มันพามันพาหมู่ขึ้นบน
ครับ
กี่เห็นน้ำนี่บาทนี่
อย่าเพิ่งเอาใส่ตัวนี้กัน
เอาครับพี่น้องครับแคปหน้าจออีกรอบนะครับ แนวทางของปู่ สี่สิบ นะครับ นี่ชุดเต็มล่างนะครับ ปู่จับคู่ให้ที่ เก้าสอง นะครับ สองเก้า สามสอง สองสาม นะครับ เก้าห้า ห้าเก้า สามห้า ห้าสาม หกเก้า เก้าหก สามหก หกสาม นะครับ อันนี้เลขดับปูนะครับ สองดับบนล่าง สิบ นะครับ สี่ดับหน่วยบนนะครับ สาม ดับ สิบล่างนะครับ หนึ่งดับ หน่วย ล่างนะครับ นะครับ แคปหน้าจอครับ ปูปล่อยต่องวดแล้วครับ หลังจากเข้า นะครับ เก้าสี่ นะครับ แต่ว่าปูให้ไป ที่ล่างนะครับ แต่ว่ามันขึ้นบน ปูว่าถือว่าบ่เข้าแต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี ก็ ก็สิ ได้เฮอยู่เนาะครับเนาะ ผู้ใดที่ตามแนวทางของปูสี่สิบครับ อืมอืมแคปหน้าจอครับ คืนนี้นะครับ บรรยากาศหลัง เลขออกนะครับนี่วันที่สอง บรรยากาศยูทูบเบอร์ก็มาหลายนะครับ มาหลายช่องนะครับ เพราะว่า แนวทางของปู ก็เข้าดีนะครับเนาะ พี่น้องก็มาเปิดดวง เปิดรับทรัพย์นะครับ ก็ได้ มากับมาถวาย เปิดดวงเรื่อยๆนะครับเนาะอืม มาหลายช่องแห้ง นะครับ คลิปนี้ขวัญฟ้าก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า สำหรับคลิปนี้ขวัญฟ้าก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าปูสิเน้นสิย้ำให้ตัวใดนะครับ งวดนี้ปูกะ คัดให้แล้วครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาหกห้านะครับ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขวัญฟ้าพาโชคนี้นะครับ เด้อ คลิปนี้ขวัญฟ้าก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ฝากบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้นะครับ